เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Dying Light the Following นะครับผม โอเค part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย part ที่ 6 แล้วสิครับผม ตอนนี้ quest ก็คือ กลับไปหา จาซีนะครับผม แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนไร้หน้านะครับผม ทำไมเราคุยกับจาซีไม่ได้
Oh, so you're one of the faceless.
โอ้ฉะนั้นแกเป็นหนึ่งในพวกไร้หน้าเหรอ
Will you let me speak to the mother?
แกให้ฉันพบพระมารดาได้ ไหม
You think she would speak with a stranger? No.
แกคิดว่าจะยอมรับ ในคนแปลก
But you are on the right path if you wish to join our ranks.
หน้าหรือไม่ แต่กำลัง มาถูกทางแกต้องการเข้าร่วม
Be patient.
เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเรา
What's your name?
Kyle Crane.
ใจเย็นๆ แกชื่ออะไรคายเคน
You have a long road ahead of you, Kyle Crane. Do not stray from it.
แกมี หนทางอีกไกลคาย เคนแต่อย่า
And may this help you in your struggle. That's all we have to say to you.
ไขว้เขว หนทางนั้น อ้าว เดี๋ยวนะ
You can leave now, newcomer.
แกไปได้แล้วผู้มาใหม่ โอเคนะครับ quest ตอนนี้ก็คือถนนสองเส้นที่แยกออกจากกันเลยมีอะไรบ้าง ประชาชนทั้งหลายขอให้เราเริ่มเก็บ Yellow Root ที่ซาบิดนะครับเอามาให้เรา เพราะว่าเกิด ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้ผมว่าการจะรับ quest ที่ดีนะครับ ต้องไปไอ้ตรงที่ ไอ้ตรงที่อะไรนะ ไอ้ตรงที่ว่ามันแต่งรถนะครับ ที่มีฝ่ายพลาธิการที่ part ที่แล้วเราไปอ่ะ เดี๋ยวยังไม่ไป ก่อนจะไปนะครับ ขอผมซื้อ กระสุนซะหน่อยดีกว่าครับผม โอเค เอาเป็น กระสุนปืนกล เอาให้หมด กระสุนปืนลูกซอง กระสุนปืนสั้น กระสุนปืนไรเฟิล ชุดปฐมพยาบาล สกรูด้วยก็ได้เอา ตังกูหมดยังวะเนี่ย ขายมีอะไรขายได้บ้างครับตอนนี้ ไม่มีอะไรขายได้เลยเหรอครับ โอ้โห แล้วซื้อก็ไม่มีอะไรน่าซื้ออยู่ดีนะครับผม เอ๊ะ แต่เมื่อกี้มันให้ไอ้นั่นเรามานี่หว่า อันนี้นะครับผมหน้าไม้ โอ้โห damage 306เลยเหรอ เอามาใส่ตรงแทนปืนกลดูสิ ครับ
Look, I just want to help.
ลองดูนะครับผม
Hey, I don't understand.
ไปกันนะครับผม
Just wait.
เฮ้ ฉันไม่เข้าใจเดี๋ยวก่อน อะไรวะ ออกจากเขตปลอดภัยแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูหน้าไม้ละแป๊บหนึ่ง โอ้โห มีกระสุนอยู่2นัด อ่ะ ขึ้นรถก่อนนะครับผม บางทีฉันต้องขอโทษแกคายเคนแกช่วยเรา แต่เรายังไม่เชื่อใจแก เราเข้าใจว่ามันจะยากที่ใครสรรเสริญพระมารดาโดยไม่เห็นสัญญาณ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม part ที่แล้วที่ผมไปตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าครับปั๊มน้ำมันน่ะ มันมีไอ้นั่นอย่างเยอะเลยนะครับผม มี quest อย่างเยอะเลยนะ ตรงนี้ก็มีร้านค้า มี quest หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะปั๊มน้ำมันมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ลองขับไปดูก่อนนะครับผมตอนนี้เราก็คือ หา quest ช่วยชาวบ้านนะครับเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนไร้หน้า ไอ้นี้ก็พูดอะไรเยอะจัดเลย400กว่าเมตร โอ้ยแล้วมันจะกลางคืนก่อนไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่ไอ้ตรงนี้คือตรงสะพาน ใช่ป่ะ ไอ้อันนี้คือตรงสะพานหรือเปล่าครับ รถนี่มีไว้ขับหลงจริงๆกดที มีไฟหน้ารถด้วยนี่หว่า ตรงนี้มันคือตรงไหนครับ ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่ามันมี quest ให้รับไหมอะ มี quest ให้รับไหมฮัลโหล ฮัลโหลมี quest ไหมแถวเนี้ย นอนก่อนก็ได้ครับรอจนถึงเช้า อ้าว ยังไม่เช้านี่หว่า อ่ะนอนอีกรอบนะครับผมให้ถึงเช้าไปเลย โอเค เช้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่มีขึ้นเครื่องหมาย quest เลยเหรอครับ งั้นก็ต้องนี่ไงปั๊มน้ำมันปะโททำไมไม่เห็นวะ รถกูอยู่ตรงไหน อ้าวยังตกคลองอยู่ที่เดิม ไหนๆก็ไหนๆแล้วซ่อมรถก่อนสิครับผม อันนี้ระบบยึดเกาะ ซ่อมแซมได้ไหม โอเค ไปกันนะครับผมตรงปั๊มน้ำมันมี quest เพียบเลย เดี๋ยวไปทำสักนิดสักหน่อย บึ้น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  โอ้ยทางก็ไม่ดี หาทางดีๆวิ่งก็ไม่มี ชนซอมบี้เอาเข้าไปครับผม เฮ้ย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 มีน้ำโอ้โหเนี่ยน้ำอย่างลื่นเลยครับผม โอเคถึงปั๊มน้ำมันแล้วจอดก่อน กว่าจะมาถึงได้ปะ
Prices.
ตรงนี้นะครับผมอ้าวเข้าทางไหนวะ ทางนี้นะครับ กระดาน quest มี quest อะไรบ้างยาพิษ บุคคลสาบสูญนะครับผม รีเวนไปเช็คเสบียงที่สถานีก๊าซ ใกล้ลู่แข่งรถเก่า เขาส่งสัญญาณมาบอกเราเหมือนเขาไปถึงแล้วแต่ยังไม่ได้ข่าวเขาเลย ถ้าคุณอยู่แถวนั้นได้โปรดไปช่วยเขาโอเค อ้าว ทำไมรับ quest ไม่ได้อ๋อนี่ไงรับมาแล้ว โอเค quest บุคคลสูญหายใช่ไหมครับ แล้วอันนี้อะไรเก็บเกี่ยว โอเคฝ่ายพลาธิการมีอะไรให้เราบ้าง ท่อเหล็กชิ้นส่วนรถ โอ้โห เอาให้หมดครับสกรูโอ้โหของดีชุดปฐมพยาบาล ลูกศร เคให้ลูกศรเรามาด้วยนะครับผมตั้งกี่นัดวะเนี่ย ไหนผมขอลองยิงลูกดอกสักลูกหนึ่งได้ไหม นี่ไงครับผม ขอยิงสักลูกซิว่ามันแรงไหม เฮ้ย เข้าหัวก็ตายเหมือนกันนะครับผม ปะ เก็บมาใช้ได้ไหม เก็บกลับคืนมาได้ด้วยนะครับผมแต่เก็บช้าเหลือเกิน โอเค quest โอ้โหอีก2 กิโล quest โคตรจะไกลเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ quest นี้ก็คือคำร้องขอ เคลียร์พื้นที่ตัววิ่งหนีการชุมนุมนะครับ วัตถุประสงค์ติดตาม ในที่สุดเราก็ได้รับเชิญไป ร่วมภารกิจศักดิ์สิทธิ์อ้าวแล้วเมื่อกี้ quest ที่ผมรับมานั้นไม่ได้ทำเลยเหรอครับ โอ้โห ได้รับเชิญไปร่วม พิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับผม แล้วผมจะไปรับ quest มาทำไมวะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มอง quest ด้วยนะว่าเมื่อกี้มันขึ้นหรือยังหรือมันเพิ่งขึ้นก็ไม่รู้นะครับหลังจากที่ผมไปรับภารกิจมาแล้วอะ โอ้ยแต่อีกตั้ง1 กิโล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอจอดรถลงมาซ่อมก่อนนะครับผม ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เทอร์โบพัง เอา สร้างมาก่อนนะครับผม โอเค ไปกันครับ รถชิ้นส่วนพังนะครับผมเมื่อกี้ ไปตรงนี้อีก1 กิโลเลยเหรอ ทางไหนวะเนี่ย โอ้ยรถก็ควบคุมยากเหลือเกินเหลือก้ำเหลือเกิน ไปทางนี้อีก1 กิโลนะครับผม900 กว่าเมตรแล้ว หลังเขาลูกนี้เหรอครับ ขึ้นเขาไปได้ไหม ทางเขามันมีทางไปไหมครับ อ้าว ก็ต้องอ้อมเขาอยู่ดี โอ้โหแล้วมาอ้อมตรงต้นไม้หนาๆนี่นะครับ เครื่องยนต์พังหมดครับผมอย่างนี้ ไป อีก600 กว่าเมตรเฮ้ย ตัวอะไรวิ่งตัดหน้ารถผมนะครับผม รถตะแคงเลย เอายังไงดีครับ รถตะแคงอย่างนี้เอาไงต่อดี ถอยได้ไหม เดินหน้าก็ไม่ได้ ลองถอยหลังสิครับ เออ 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 ไป คงต้องเดินแล้วล่ะครับผม เพราะว่า รถเกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับ จริงๆก็ไม่เล็กน้อยหรอกครับมันพัง <laughs> โอ้ย ไม่น่าเลย ขับรถมาตีลังกาพลิกคว่ำซะได้ แล้วเดินโอ้โหอีก400 กว่าเมตร มีแต่พวกเกะกะ ทางหน้าวิหารมันมีทางขึ้นไหมเนี่ย แถวๆนี้ครับ นี่ไงมีทางอยู่ มีทางอยู่ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้อีกว่า ไม่ได้เลยแถวนี้ ปีนไม่ได้เลยชันจัด หาทางไปเรื่อยๆนะครับผม อ้าวตรงนี้เกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวเกือบได้แล้วเชียวเมื่อกี้ เอาตรงไหน เกี่ยวกับตรงไหนได้บ้างครับแถวนี้ เออ ขึ้นมาได้แล้วนะครับเปาะหนึ่ง เหลือกับ แค่นั้นแหละครับผม โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวนะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วยังต้องไปต่ออีกเหรอครับ โอ้โหอะไรกันวะครับเนี่ย กว่าจะขึ้นไปได้ อ้าว ทางไหนล่ะครับเนี่ย โอ้ปีนยาก ปีนยากเข้าขั้นจัดจัด ปีนยากเข้าขั้นจัดจัดเจอทางที่เป็นคนเดินซะหน่อยนะครับผม โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับในนี้ quest เราต้องขึ้นไปใช่ไหมครับ โอ้โหดูดิ ในถ้ำ ไอ้พวกนี้มันสร้างได้ยังไงกันครับเนี่ย หรือว่ามันเป็นอะไรเก่าเป็นเหมืองเก่าหรือเปล่าอะไรพวกนี้มายึดครองไงพวกไร้หน้า โอ้โห อ้าว เดี๋ยวนะ quest ไปทางไหนครับ ข้างบนนี้เลยเหรอ แล้วออกทางไหนวะเนี่ย ต้องขึ้นไปต่อนะครับผม โอเค ไปกันครับผม โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อ้าวบูชาซอมบี้กันเหรอ พระมารดาผู้ประเสริฐพระมารดาเป็นทั้งชีวิตพระมารดาช่วยพวกเรา
What the hell did they do to you? I have been shown the error of my ways.
ทำอะไรกันวะ เขาโชว์ข้อบกพร่อง
They have opened my eyes to the truth,
ให้เห็นในตัวเองเขาปลุกให้ฉันตื่นเห็นสัจธรรม
to the light. Drinking the Kool-Aid.
ไอ้เวรไอ้พวกโดนล้างสมอง พระมารดาผู้ประเสริฐพระมารดาคือความดีงามพระมารดาคือชีวิตเรา พระมารดาได้รับพรจากพระอาทิตย์สรรเสริญท่าน อ้าว พระมารดาอยู่ในอ้อมกอดของสายลม เราเชื่อมั่นในตัวท่าน อะไรกันวะเนี่ย พระมารดาผู้ส่องแสงเต็มไปด้วยความสง่างามส่งมาโปรดพวกเรา อะไรของพวกมันกันวะเนี่ย ไอ้พวกโดนล้างสมอง นั่นแหละครับพระมารดา ลูกพระอาทิตย์น้อมรับพระมารดา พระมารดาผู้ประเสริฐพระมารดาเป็นทั้งชีวิตพระมารดาช่วยพวกเรา เดี๋ยวนะครับผมว่า ไอ้พวกนี้ที่ว่า ซอมบี้มันไม่กัด อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ฟ้าที่มันพ่นนี้ก็ได้ครับ เลยทำให้ซอมบี้ไม่ทำอะไรพวกเรานะครับไม่ทำอะไรนะครับ เวลา อ้าว น่าจะเป็น คนแปลกหน้า มันเพิ่งเริ่มต้น คลาย
What's happening to me?
นี่เกิดอะไรขึ้น
Oh, this
ฟังฉันคลาย ยอมรับฉัน
can't be.
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ เธอคือของขวัญคลาย ชะตาของเจ้ามีค่าเกี่ยวโยงกัน
This can't
ไม่มีทาง
be.
เป็นไปได้ จงเชื่อมั่นในตัวฉันคลาย เหมือนที่ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ อะไรกันวะครับเนี่ย ไอ้พวกนี้โดนไอ้กำยานนั้นล้างสมองหมดแล้วหรือเปล่าครับ ไอ้หนู แกเห็นไหม มีเรื่องส่วนตัวที่ฉันต้องคุยกับแก เนี่ย โอ้โห ผมว่าเมากำยานแน่เลยครับ แล้วทำไงล่ะเนี่ย ทำไงถึงจะหายเมา ตรงนี้มาก็ยากนะครับผม โอ้ยมาก็ยากแล้วจะกลับยังไง แล้วรถอยู่ตั้งครึ่งกิโล
I'm glad we had the chance to meet, Kyle.
ฉันดีใจที่ได้พบกับคายเคน ฉันเข้าใจว่าเธอยังคงสับสน ไม่ต้องกังวล ครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบนี้แหละ เธออยู่ในภวังค์ไปอีก 2-3 ชั่วโมง
Wait, tranced? So
ถ้างั้นพวกจอมกัด
the biter that didn't attack me,
จะไม่โจมตีฉัน
I dreamed that?
ฉันฝันไปเหรอ พวกจอมกัดของจริง แต่อย่าลองดีกับมันอีก แกไม่ได้รับ แต่จิตวิญญาณแกและเลือดแกจะได้รับการชำระล้างแล้ว ภูมิต้านทานเชื้อไวรัสแกจะอยู่ตราบที่หนทางที่ถูกต้อง แสดงศรัทธาของแกต่อพระมารดา ทำสิ่งที่แกเริ่มต้นให้เสร็จ คำถามของแกจะได้รับคำตอบ เราจะติดต่อแกมา ช่วยเหลือลูกพระอาทิตย์ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวนะผมไปดู quest ก่อน จาซี ขอคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวมันแปลก ไม่ใช่เขาเลย สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับผม งั้น ผมทำ quest ของ จาซีก่อนก็ได้นะครับผม เพราะเราต้อง
Lena! Come on, Lena!
จาซี ลีน่า ลีน่า คลาย
Lena, thank God. Listen to me.
ลีน่า
I don't know how long it'll last, but
แก พระเจ้าฟังนะฟัง
I'm immune.
ฉัน
I saw her, the mother. She spoke to me.
ฉันได้ เห็นเธอพระมารดาเธอพูด
I was
กับฉัน
in like a trance, and the zombies, they didn't attack me.
ฉัน ถูกสะกดจิต อยู่ใน ภวังค์แล้วพวกผีดิบมันไม่กัดและไม่โจมตีฉัน
Lena?
ลีน่า
Hello?
ฮัลโหล ชิปแล้ว โอเคนะครับ มีแต้มทักษะ เหลือทักษะอะไรวะ ว่องไวใช่ไหมครับผม งั้นผมเอาอะไรที่ยังไม่ได้อัพดีครับ จอมหักขาก็ได้ วิ่งแล้วสไลด์นะครับผม มันจะหักขาซอมบี้ได้นะ ตอนนี้เรา โอ้โห แล้วผมจะไปเอารถยังไงนี่ครับ โอ้โห ไป ลองโหนลงไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ซอมบี้มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมลองดูก่อน อ้าว พอออกจากตรงนู้นก็ กลายเป็น เอาน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนก็ได้ครับผม เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยว quest เราตอนนี้ก็คือไปหาจาซีใช่ไหมครับ รถเราอยู่อีกกี่เท่าไหร่นะ400กว่าเมตรใช่ไหม โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้นะครับ Dying Light part ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย part ที่ 6 นะครับผม เดี๋ยวผมตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา กลับมาเจอกันใน Dying Light The Following part ต่อไปนะครับผม part นี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ